สวัสดีครับผม คุมันอนบน้ำมนต์กินลำนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับเมนูพิเศษนะครับ มาปลาปลามากินเมนูพิเศษหน่อย ขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะนะครับ คนคนภาคเหนือชอบกินกันนะขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีเลือด มีหมูเนาะนะครับ มีขนมเส้นมีผักผักใส่เข้าไป ส่วนมากก็จะเป็นกะหล่ำ กะหล่ำกับถั่วงอกนี่นะครับ กะหล่ำกับถั่วงอกนี่ เป็นจะกินกับแคบหมูเนาะ นี่นะครับ วันฝนตกผมได้ออกไปไหนนะครับ อืม <coughs> ส่วนผสมที่สำคัญก็คือ ถั่วดินเนาะ <coughs> อืม มีความหอม ของอย่างนะ ถั่วเน่า ครบแคบหมูหน่อยอ่ะ อืม บรรยากาศข้างหลังก็เป็นอย่างนะ ต้นกาแฟ อือหือ ฝากด้วยนะครับ เข้ามาดูแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ร้านไหนที่ต้องการจะให้ไปรีวิวนะครับ ไปถ่ายก็บอกมานะครับ อือหือ นี่เลือดเป็นก้อนๆเลย เนาะ ผมเคยไปเห็นในภาคกลางนะ ไปหาขนมเส้น ขนมเส้น น้ำเงี้ยวกินนี้นะครับ ส่วนมากจะมีกับภาคเหนือเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็หลายที่ก็ เริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มมีแล้ว นะ เมื่อ ขนมกินน้ำยาน้ำยาปลา ภาคเหนือ เดี๋ยวนี้ง่าย ถ้ามันมีเวลาต่ำเนาะ ก็แบบมีแบบสำเร็จรูปนะครับ มีแบบสำเร็จรูป สามารถที่จะ เอาแบบที่สำเร็จรูปมาแล้วมาปรุงเองได้เลย ที่มีแอป แอป ปรุงป๋าเนาะ แอปป๋า ฝนตกข้ามยากถึงเนาะ ง่ายเนาะ นี่เสื้อสีสดใสหน่อยนะครับ เหมาะเหมาะ กินเมื่อกี้กำก็หมดแล้ว ถ้าใครหลายคนตัวใส่อิ่มเลยเนาะ ให้มันซึมน้ำซึมเนี่ยครับ ใครจะกลับก็ได้ ไม่เลย แต่เดี๋ยวนี้ผักกาดมีเยอะแล้วนะครับน้ำเงี้ยว มันซื้อถึงกันได้หมดเดี๋ยวนี้เนาะ แต่วัตถุดิบอย่าง ง่ายๆขึ้น มันว่า น้ำเงี้ยวเนี่ยนะ เวลาจะมีงาน คนมารวมกันหนักๆอ่ะเป็นจะแยกกัน มันเป็นอาหารสิริมงคลเลยเนาะ แล้วก็ง่ายด้วย เส้นมันก็บ่ค่อยแป้ง กินได้สัก กินได้กับทุกวัยนะครับ ร้อนก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีเนาะ ตกแอปป่า แล้วปลาก็ล้ำหน่อยใคร เครื่องเทศถึง เนาะ มีหลายอย่างให้เลือกนะอาหารเหนือ ส่วนมากเป็นสมุนไพรเป็นหลักนะครับ เนี่ย มีทั้งใบมะกรูดพริก ขมิ้น ตะไคร้ หอมหอมขาว กินต้องเสียงดังแบบคนจีนนะครับ เพิ่นจะชอบ ผมไปแอ่วบ้านคนจีนเนี่ยเพิ่นให้กินดังๆ อืม กินได้หมดอะผมอ่ะ ฝนตกเนาะ เยี่ยมยาก อื้อหือเหมาะกันครับ อืม แอปป่าเนี่ย คุณคายอยู่กัน กาดหลวงดีจังไห้นะครับ เหมาะแต่ อืม ยังจบนะครับเดี๋ยวรอสักคำเดี๋ยวผมไปเอาเนื้อนะครับ มาแล้วนะครับเมนูอันต่อไปเป็นอะไรอ่องปู ป้าเปิดฮือแต่คืนเราลืมไป ลืมกิน อืมอ่องปู นี่นะครับ มันติดกับปูอ่องแล้วแต่ เนี่ย เพิ่นก็เอาปูมา ผสมผสมแกะออกนะครับแล้วก็ไปปั่นไปตำ เอาใจมือได้นั่นนะครับเอากินคนเดียวเนาะ มันจะได้ถึงใจถึงรสชาติ นะครับ อ่องปู มันผสมของผมมีไข่มีสมุนไพรน่ะ จากที่เพิ่นใช้ไข่ไข่แดงเนาะ แต่ถ้าอยากกินคนเดียวเนี่ย ใส่ไข่ขาวด้วย ถ้ามันเป็นปูทะเลมันจะใหญ่เนาะแต่ปูบ้านเรามันตัวน้อย อืมพี่เสือกินได้ก่อน นี่นะครับมันก็มีสองสามเมนูนะ น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับมี แอ๊บป๋าแล้วก็มีอ่องปูนะครับ <laughs> ครับล้ำๆแต่กันเนาะนะครับครับขอบคุณนักที่เข้ามาพอนะครับ เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับ ซับสไครบ์นะครับกดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วผมลง Facebook ก็แชร์ให้ครับนะครับ ท่านได้ร้านใดนะครับต้องการที่จะให้รีวิวอย่างก็แนะนำได้นะครับก็จะไปเนาะช่วงต้นต้นนี้ก็ไปได้หมดนะครับครับผมคลิปนี้นะครับผู้มานันนบเอมอนกินล้ำนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม